พี่น้องทั้งสองเอดีพีเจ้าป่าครับมาโพดีพีเจ้าป่ากับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ว้ายยายบัว
เฮ้ยยังล่ะ
เจ้าอย่ายืนแห้งเจ้าอย่ายืนข้างไหลมันไง
ยังยัง
เอย่ายางไหลมันไง
ไงจังไหนฝนตกแล้วนั่น
<laughs> ตัวก็ใช้ก็ไม่เห็นเลย
เอาพระเจ้าฉีดน้ำใส่เราดิ
ที่ ว่ากะจักหลานเนาะ
เฮ้ยมามาโป้แท้เจ้า
เอา บะขามเนี่ย
ก็ว่ามันอยู่ใส่
เอา บะขามหวาน
มาคามไผ่
จากแม่ป่านี่เพิ่นซื้อให้
จากแม่ปานี่
ขอบคุณค่ะ
อะไรคันว่าบ่อยากก็ยังได้กินอยู่
เอาบ่ได้ว่าบ่อยากบักขามนี่ล่ะถามบักขาม
ที่จักหละสวัสดีครับ
เดี๋ยวโอนให้นะ
ครับผม
ไปเอาเต็นท์ก่อน
ครับ
สวัสดีครับลูก ไปไปหาหมองนั่ง
เอา
มีไรซื้ออยู่เด้
กลางกลาง ไฟกำลังมา เอานะครับทีมงานเฮา อันนี้เสียไปให้ไม่เงี้ยบวงก่อน
เอาสั่นละแมวจังไดเงินไหล เออจังหมื่นเงินใส่
โอ้ยรถห้างก็คืออยากมาต่อทะเบียนน้ำเพิ่นอยู่ติ
รุ่นนี้อยู่เสียงกงยังมีอะไรเปลี่ยนแล้ว
รุ่นนี้เขาไปข้างมาอื้อมาแล้วว่าเอ้ย โอ้ยเนาะ
ไม่หยัง
เอานะครับพี่น้องครับ ไป เอาปากคามบ้านไปให้ยายปวงก่อน อรชร
ช้าหมดอดนะจ๊ะ
จ้าเอา
จ้า
อยากอยู่แต่ว่าคือยังของน้ำอยู่ไกลเถอะบุ <laughs> ขี่ลงหนองติ
โอ้ยตาย
เอา จากแม่ปานี
แม่ปานีขอบคุณค่ะ
ซื้อให้ยายปวงสิ้นหลอดกับปลาแดกบองแล้วก็มะขามหวานหนึ่งโล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าเพิ่งกำลังอยากขายของอยู่พี่น้อง
ยากยี่หลี
เออช่วงนี้ลูก
ว่าได้เศร้าแม่ตั้งแต่พุ่นแม่
เออช่วงนี้ลูกค้ากำลังมากินก๋วยเตี๋ยวหมดไปเพิ่นเหมาหมดไป
นั่งอยู่นี่
ย่างอยู่นะ
เออ
เออเหมาได้เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ
นะครับ แต่ซุ่มเพิ่นเหมาก่อนแล้วเพิ่นก็เฮ็ด
ผู้ใดมาเอิญเจ๊เจ๊คือยกเป็นกะลีตลาดนัดกับสู
<laughs> เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ทีมงานเฮาได้กินก่อนนะครับ
เศร้าเป็นตะโดดแล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นหยังแม่เล่า
แม่เรา เออ
<laughs> เออเอา นะครับ ยายปวง ให้พี่กับไฟรถบัสจอดให้พี่กับเวทีเฮา นะครับพี่น้องครับ กำลังติดตั้งอุปกรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ จงปองไว้ถ่ายย่างแน่เด้อล่ะ
รักจังว่าว่าอยู่นะของน้ำมา
บ่ต้องตั้งชิดกันก็ได้เอาเอาไว้จ้องไว้จักน้อยๆพอได้ย่าง เออเอา เยี่ยมงานเฮา ชุลมุนจักหน่อยพี่น้อง หลังเวทีเฮา
พยายามเปิดช่องน้ำเด้อ
ครับ อะไรพอ ฮะ <laughs> ว่ารถพระเนาะเออรถพระรถพระ รถตู้พระนะครับพี่น้องครับ วันนี้ครับแคบจักหน่อย
เต้นแล้วก็บ่นั่งน้ำผู้ใดเห็นบ่เราเอามุ้งเรา
โอ้นางนี่เตีย
เรานอนก็บ่มีผู้ใดเห็นเลยนั่น
เออ เฮาเปิดแบบเอาดอไปเลยเนาะ
อีเนิร์ดไปไหนแม่ไอ้นั่นไปไหน
อืม ไม่ต้องแอม
เวลาการเต้นอายุสายน้อง
พอไงมาพี่พอไง พอไงมาพี่
ไม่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 พ่อใหญ่อันหมอลำเขาเจ้าให้คนเบิ่งให้เบิ่งอยู่ทางหน้าตัว
เอิ้นไปพอใหญ่เลยนี่
เจ้าแล้ว
มันยานปากมันเปื่อยแท้
คนให้เบิ่งอยู่ทางหน้านี่คนเบิ่งคนไม่มาหลังหัน
ใส่เขาอยู่ใส่นี่
อีแม่
นี่
มันคือเขาว่างกด
ก็พี่แม่ทางเข่าแม่
ใส่
พี่
เอาตีเอาอ้อมอ้อมนั่นสิลูกป้าไปดี
แม่เจ้าจะไปหาว่ามันยังสั่น
ป้าไปดีเลยป่ะนี่
บ่ได้บ่ได้ต้องว่าทางพี่เอาตามออกตอกตามประตูนี่เป็นยัง
บ่
ตามออกตามตาม
แล้วมาเว้าหยังบ่ถึงเนาะ
เอาตามออกตอกตามประตู
อันหกล้อคันนั้นเพิ่นคือบ่เอาออกซั่น
คือทางไงเสร็จสู
เนาะ หกล้อคันนั้นแม่เพิ่นคันเพิ่นเอาออกก็สิกว้างอยู่ดิหกล้อคันนั้นดอก
เดี๋ยวเพิ่นก็ออกเพราะว่ามันนั่น
เด้อ อันเพิ่นเอาออกที่ที่งานเฮาก็บ่ทันได้แต่งหน้า
ถามว่าเป็นนี่ได้ไหม เคยตุยอยู่ กี่ก็มาถึงได้ของสามโต
ป้า ขอบคุณมาไล่เด้อ
กินน้ำเนี่ยอ่ะ กินน้ำเนี่ยขนมมันอ่ะ
ผมมารับเด้อถือเล บ่บักขามหวานข่อยขอซิมน้ำเจ้าหมู่บ้านนี่หน่วยเดียวเจ้าก็ไปข่อยซิม
ใครให้ซิมอยู่
ไกลแล้วได้บ่
ให้ซิมอยู่
บ่บ่บ่
เอาบัดมาหันคือซิมหลายอยู่หั่น
ซิมเจ้าบ่ซื้อแล้วคันบ่ซื้อข่อยมาสิได้กินน้ำเจ้าจะค้ำ
เอ้เอา
บักขามหวานแปดขีดนึงกับว่าโลนึง
เอา แปดขีดในสิบสองโลพุ่นสิบสองขีด
ดับห้องไปก่อน
ว่าถามมันจังซี่ล่ะ
ข่อยอารมณ์เสียถึกมากินกัน
<laughs> หมากินเสียกว่า
ใจกว่าข่อย
ที่เออว่าไปหยังดอก ข่อยสิเอาอ้อยมาฝากเจ้าดอก
อยู่บนโอ้บ่รู้ว่า
เออ ข่อยสิเอาอ้อยมาฝากดอก
ถ้าได้เห็นเต้นอยู่นี่
อืม
ไปเอาขาเชียวมาปูนี่นางน้ำตกข่อยซ้ำ
ตาเขียวยังสันเขียวข่อยปูให้แม่แอนอยู่หน้าห้างพูน
มันมันอันนั้น มันอันนั้น มันแออัดนั่งจังซี่ล่ะบ่ต้องกลางหลายหมองดอกมันบ่มีหมองกลาง คันจะบ่ไปกลางบึงกุยพุ่นน่ะ
เอาบ่โลกโคอีโรติสู
เอาอย่างจะว่า
จำข่อยบ่ได้บ่แม่
โอ้โอ้อันเออเออจบกับจบเนาะจบจบจบป่ะ
อย่าบอกได้เถอะ
เจ้าน่ะจบตอน
จบ
เอาไปให้ผมมากันเจ้าไว้ไหมได้ผมอยากเห็นหน้าเจ้า
เขาบ่อยากเห็นหนังหนาซุ่มกันนี่
ถอดถอดยัง
เขาบ่ เขาบ่อยากเห็นหนังหนาของสร้างน้อย
จ้างอยู่จ้างลอยนึงว่าต้อง
ข่อยไม่ได้นั่งนี่ข่อยไม่นั่งบนเขากลาง
ได้บ่
ตู้เจ้าเพื่อมากลางปีข่อยไปข้างในเซนิกอาร์เอล
เดี๋ยวก็สิบอกเรามา
ข่อยเป็นจากเบิ้งมุเจ้าเอา
เออก็ดีมาไม่ให้กลับมา
เอามื้อนี้อยู่กันแบบแออัดจักหน้อยสถานที่ครับแคบ เออ ไอ้อยู่ห้องเลยอยู่แก่เนาะ
แม่นอยู่พี่แล้วเขาจะออกจังไหนกันเขาแอมเบิด
ยางพาไปเลย เพื่อนน้องอย่าปลุกเตะไปว่า
จะบ่ได้หมุนออกจังเรียนอันในป่าไว้นี่บ่
อันอยู่ไกลปูรูระวังเป็นเส้นนาได้อล่ะ
มันจะเสียแบบว่าสุขภาพร่างกาย
อืม
ไปแล้วนะไปต่อไฟผู้ใดบ่ต่อน้ำอันผู้ใดบ่ดึงซอยเฮาบ่ต้อง
เอาว่างจะดอกบัดนี้
อยู่นี่เดี๋ยวบ่นี่
อย่ามาอยู่ไกลกูแล้วเถอะ มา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 ครับแพงหน้าเท่า
เพราะยังมีก็ยัง
หน้าเท่า
ได้ได้
ฮะ
ว่ามึงต้องมาซอยกูเว้ยเตี้ย
แม่ได้บ่นี่
มาอยู่กันได้ขันมามีหมองกลางมากลางรถเขาบอกเรียนซื้อๆดอกโลโก้
กลางทางบางอัน
เตี้ยนใหญ่บ่ขันเตี้ยนบ่ใหญ่กลางนี่ก็ได้
ไง
ว่าขันใหญ่หนีไปกลางอยู่บึงพุ่น มันจังกว้าง
ได้บ่นี่ว่า
ไม่เตี้ยนจะมาเสียแต่เอา อันโอ้
เจ้าว่าจักปีแล้วนี่
ตรง ได้อยู่ ขาไปพูดเดี๋ยวเขายังมีรถยาไปพี่
เออเธอก็เอานี่ออกให้เขาตัวเอางาไม่งาอะไรออกเนี่ย เออ
ก็บอกขาเนี่ย
น้องเพชรน้องเพชร
ได้อยู่พอ
สวัสดีครับ เออน้องเพชรได้หมองนั่งไปละ ได้หมองนั่งไป นี่ไอ้จองไว้ทาแล้วนี่มานั่งนี่ก็ได้นี่
เอว่าจากน้ำเพลินนี่
เอ้
ไอตัวดีครับ
มากางเต้นช่วยได้นี่น้องเพชรนี่มานั่งนี่ก็ได้นี่พี่จองไว้ทาเพชรน่ะนี่
ไปนั่งบ้านอยู่หันน่ะ
หยัง
ยังบอกกับน้องเพชร
<laughs> ตี
อ๋อ
บอกกับน้องเพชรตี
บอกกับน้องเพชร
เออ
บอกกับบ้านนั่งก็ได้
เออมันน้ำไอ้โลโก้ก็ได้ดอกน้องเพชรอืมไอ้โลโก้เราไม่ผู้นางน้ำ
เออเงา
อืมเหงา
ไฟเงาป่ะ
ช่วงนี้เราเหงา
เออ
อืมไม่แพ้เอา
เอาเอง
แมน
<laughs> ตี
เอาไม่แพ้เอา
เอาเอง
โอ้ยเนาะ เอา
กลางที่สร้อยพ่อของกัน
เออกลางซอยแล้วเนี่ย
โอ้ย
มาพอพอ
เออ
พอจังไหนอยู่นี่
โอ้ยพอกับลูกเห็นงานซอยกันดี
นี่ละพ่ออยากขอมาพี่พ่อเออ
เออ
โอ้ยอย่าดึงหลักดึงแกแล้วไหน ที่ลม
เออ
ไงคุณเมียทันทีเลยเหรอ
ดึงหลักดึงแก
ขาอ่อนยอมยอมเลยตี
นี่ละพ่อยกขึ้นพ่อ
อันนี้น้ำไปน้ำเจ้าตีไหม
บ่รู้ว่าแก้วน้ำผู้ใด
เจ้าน้ำผู้ไอ้นี่
แกน่ะแม่บัวนั่นน่ะ
ตีรักกินน้ำแล้วเนี่ย
แม่นบ่
จงจะโจกไป
เขาคืออยู่มาอยู่กลางดงแท้มื้อนี้แน่ถ้าเดียวปวดโต๊ดจังไงสิอันอยู่
เออ
ไว้ยังมาตัวใจทั้งนี้แล้ว
โอ้ย ตัวรถนั่นปูดปูดอยู่นี่รถ
สิบ่ได้เล่นไปพุ่นที่ถ้าเดียวปวดโต๊ดแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แอดเจ้าใจกว้างบอกเขามากลางนี่คัดเขาแอบเบิดเขาสิแล่นออกใส่เอาบ่ต้องแอบมือนี่
บ่ถามแอมพอแอมสีออกเลย
มันจะบ่ได้ว่างซะติฮ้อ คือการไกลเนี่ย
เจ้าแอมข้างพุ่นโลโก้
นะ
เจ้าแอมข้างทางพุ่น เจ้าจะแอมมองนี่ผู้ข่อยสิบ่มีมองยัง
แอบตอนนี้มานี่เนาะ ออกนี่ ได้บ่
ว่าเจ้าแอม
เจ้าแอมอันข้างนั้นมาพี่แหม
เจ้าแล้วก็มาข้างสินะ
แอมมาข้างนี่มันนี่ไหมมันนี่ไหม เออ
ผู้เจ้าสิยางออกข้างไหนบ่เนี่ย
เอาก็สิไปเอานี่ตัวเนาะ คันจะมากันนี่ตู้ข่อยสิออกใส่เหยียบเขาเจ้าไปนี่สิ
เข้าใจบ่ ออกทางใดออกแม่ไหม
เอาถอยอีกก็ได้ตัวถอยขึ้นอีก
โอ้โหออกเงาพุ่นออกเงาเลยออกเงาพุ่น
เอาออก
ออกเงาอยู่แต่ว่าให้เพิ่นออกน้ำนี่ยิ่งเงาอันของขานั่นมาใส่ขาพี่โตพอดีนี่
หกล้อเพิ่นสิบ่ออกอยู่ตินั่น
พอถอยก็ได้ถอยไป ฟังถอยขึ้นไปพูดอีก
เออแล้วพอพอแล้ว
เออนั่นน่ะ
อยู่เออห่างๆกันจังเสีย
นั่นละ ยับออกมาพี่อีก
กระช่างหมอได้ว่างย่างไปเลยเฮา
ข้าแล้วคงจะของสิหาได้
จะได้แห้งรถมันเสียซื้อไม่หรอก
ไม่ยังดอก
มาเดี๋ยวมาไล่หลายกันสิกระซากได้เด้อ
คืออยู่ไกลแท้ช่างคอยตี
เอามาสิบาสีย่างอะเนาะ
เอาเนี่ย
เออดีแล้ว
ที่
นี่ดิ
ถ้าเขาต้อนให้กันไร
ย่างไปใส่
เอาคลิปนี้เอาไว้สักนิดพี่น้องพ่อคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ